สร้างบุญกุศลเก็บคะแนน ให้กับชีวิตของตนเอง วัดป่าอุดมสิทธิกุลแห่งนี้ ได้เกิดขึ้นมา เพื่อที่จะ ให้เป็นนาบุญของโลกนะ พระเจ้าพระสงฆ์ ที่อยู่ในถิ่นทุรกันดารทั้งหลายทั้งปวง เราเป็นพระป่าเคยลำบากกากรรมมาแล้วนะ ในสมัยที่ยังเดิน แสวงหาโมกขธรรมอยู่ ในที่ต่างๆทั้งภาคอีสานภาคเหนือ อยู่ในดงดอยต่างๆนานานั้น เราได้เห็นแล้ว ว่าไม่สะดวกสบายขัดสน แต่เราก็ไม่รู้จักศรัทธาสาธุชน เหมือนในยุคนี้สมัยนี้ ตัวอาจารย์เองก็เลยมีความปรารภว่าเพื่อจะให้เกิดความสะดวกกับพระที่ท่านแสวงหาโมกขธรรม ในป่าในดงในดอย นะ ภาคเหนือภาคอีสาน เราที่อยู่ในศูนย์กลาง นะสะดวกสบายญาติโยมไปมาหาสู่ ตลอดถึงวัตถุสิ่งของนั้น ก็ง่ายนะ สำหรับพระป่าสายหลวงปู่มั่นที่กระจัดกระจายกันอยู่ทั่วประเทศนี้ พระเล็กเณรน้อยทั้งหลายทั้งปวงนั้นก็อยู่ตามอัตภาพ อย่างเราไม่เคยเห็นนะ แล้วเราก็ ไป เข้าใจ ว่าพระก็คือ เสมอกันหมด นะ ฉะนั้นตัวอาจารย์เองก็เลยบอก สอนพวกเราให้รู้จักแยกแยะ คัดกรอง พระจริงพระปลอมพระหลอกลวงพระต้มตุ๋น เราผู้เป็นโยมนี่แหละ ต้องใช้ดุลยพินิจสมควรไหม ถ้าเราไม่สมควร พระ เก่งมาเล ปลอมปน แอบแฝงเข้ามาในพระศาสนานะ เราที่เป็นญาติโยมนี่แหละ เป็นหูเป็นตาสอดสายดูเห็นไหมล่ะ อย่างมีชาวต่างชาติมากอมปนบวชเป็นพระเป็นอะไรแล้วก็ทำเสียหาย ฉะนั้น พระ ที่ท่านเป็นพระแสวงหาธรรมะจริงๆนะ พระธุดงค์กรรมฐานอยู่ในป่าในดงในดอยนั้นยังอีกมากมายก่ายกองนะ แต่เราไม่มีโอกาส อาจารย์จึงมาดำริคิดว่าเราจะเป็นศูนย์กลางให้ รับ ศรัทธาสาธุชน แล้วเราก็จะไปกระจาย นะ กระจายสิ่งของเหล่านั้น ตามที่เราได้ สัมผัสแล้วว่าที่ตรงนี้ทุรกันดารขาดแคลน พูดอย่างง่ายๆก็คือการไปเติมให้ เติมให้สำหรับผู้ที่กำลังแสวงหา ทำจริงทำจัง นะเพื่อความหลุดพ้นอันนั้นก็มีอยู่ แต่พวกเราชาว เมืองไม่มีโอกาสได้เห็นได้สัมผัส ฉะนั้นการทำบุญนี่ เราต้องใช้ดุลพินิจใช้สติปัญญามิฉะนั้นแล้ว เราจะเป็นการไปสนับสนุนพระชั่วนะ ปลอมปนมาหลอกลวง บิดเบือนพระศาสนาเหล่านี้แหละ เราที่เป็นสาธุชนนี่ เรารับฟังแล้วเราก็ต้องรู้จักแยกแยะ นะ โดยเฉพาะแล้วนี่ เรามีจิตมีใจสถานที่ใดที่เราไปแล้วเกิดความสงบร่มเย็น นะวัดวาศาสนาครูบาอาจารย์องค์ใดที่เราเข้าไปกราบไหว้ แล้วเกิดความปิติปราโมทย์ในใจอันนั้นแหละคือกุศล บุญคือวัตถุที่เรานำมาเนี่ยนะคาบน้ำฝนเทียนเข้าพรรษาอะไรนี่ ซึ่งก็ไม่ได้ทำพร่ำเพรื่อนะ1 ปีมี1 ครั้งเท่านั้นโดยเฉพาะอาจารย์แล้วอาจารย์เห็นมีความเห็นว่า วัดใหญ่ควรจะช่วยวัดเล็ก ตามภาษาอาจารย์ก็คือว่าไหใหญ่ล้นไหน้อยไม่เต็ม จึงมีการ กระจายรายได้พูดอย่างง่ายๆอย่างญาติโยมเนี่ย นะบางทีอาจารย์มองเห็นว่า ชาวพุทธของเราเนี่ยที่ตรงไหนมันมีมากมายก่ายกองก็ระดมกันเข้าไป มันเลยกลายเป็นศรัทธากระจุก นะ ไม่ได้ฟังหน้าฟังหลังแหละตรงไหนใหญ่โตมโหฬารมันล้นแล้วท่วมแล้ว ก็ยังอัดกันเข้าไปอยู่ อาจารย์เลยมองเห็นว่า ควรที่จะกระจาย นะศรัทธาของเราดิโยมก็เหมือนกันแหละไปดูวัดไหนที่มันขาดตกบกพร่อง ห้องน้ำไม่มี ถังน้ำฝนไม่มีนั่นแหละใช้ปัญญาดุลยพินิจของเราว่า เราทำกับท่านปีต่อไปเราไปเราก็เห็นความแตกต่างของท่านอันนั้นแสดงว่าเรามีปัญญาในการทำบุญ ไม่ใช่ทำบุญแบบงมงาย นะเขาว่าดีเขาว่าเด่นว่าอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้ ระดมเข้าไปใส่จนล้น นะจนไม่มีที่จะเก็บแล้ว อาจารย์ว่ามันอย่างนั้นมันคือไหใหญ่ที่มันล้น นะแต่ไหน้อยที่มันอยู่ ชนบท ถิ่นทุรกันดารนี่มันพร่อง อาจารย์เลยมีความเห็นว่าเราควรที่จะทำ ไม่กระจุกศรัทธา และกระจายออก นะเรียกว่า ถ้าเรามีความเห็นแบบนี้หลายๆแห่งนะ หลายๆวัด ช่วยกันกระจายออกไป นะ ความเจริญก็จะเข้าไปสู่หมู่บ้านเข้าไปสู่ตำบล นะบ้านเมืองก็จะสงบร่มเย็นด้วยคุณศีลคุณธรรมนะ เพราะอะไรนะนั่นมันเป็นการให้นะ จากค่าออก อย่างพวกญาติโยมนี่แหละมาอย่างนี้แล้วก็อย่ายึดติดถวายให้ท่านไพบูลย์แล้วท่านไพบูลย์นั่นก็จะไปแจกเอง ท่านเห็นว่าเหมาะสมตรงที่ใด วัดใดถิ่นทุรกันดาร เรียกว่ากระจายถ้าเป็นเศรษฐกิจบ้านเมืองเรียกว่ากระจายรายได้ แต่ในทางพระสงฆ์นี่ ทางธรรมนี่ เราเรียกว่า เอาไปช่วยเหลือใน ที่ที่มันขาดแคลน นะอย่างอาจารย์เที่ยวไปใน ทั่วประเทศนี่ อาจารย์เห็นนะ แล้วก็คิด แล้วก็ลงมือทำเลย ถ้าคนอื่นวัดอื่นเห็น เป็นตัวอย่างก็ช่วยกัน นะ ชาวบ้านเหมือนกัน อย่างกรณีที่อาจารย์เอา แก้วมังกรมาเนี่ยเพื่อเป็นการช่วยเหลือชาวบ้านปลูกมาแล้วไม่มีที่ขาย แล้วเขาจะเอาเงินที่ไหนมาซื้อข้าวใส่บาตรให้พระกินล่ะ ในเมื่อเขายังขาดแคลนอยู่ ก็เลยต้องช่วย ก็เลยเป็นการเรียกว่าช่วยทั้งโลกและทางธรรม โลกคือชาวบ้านประชาชนพลเมือง ช่วยเหลือกันเท่าที่เราช่วยเหลือได้ โดยการให้การสนับสนุนเขา ให้เขามีรายได้ นะ ทางธรรม ก็มีพระผู้ด้อยโอกาสอย่างวัดวาศาสนาที่อยู่ในถิ่นทุรกันดารอย่างนี้ นะซึ่งอาจารย์โดยปกติก็ เที่ยวไปในที่ต่างๆไปเห็น ฉะนั้น ถ้าหลายวัดหรือครูบาอาจารย์องค์อื่นที่เห็นในรายการนี้เราควรที่จะเอาเป็นตัวอย่าง นะ ถ้าเราเห็นกันทุกคนแล้วช่วยกันทุกคนทุกจังหวัดแผ่ไป ในภูมิประเทศไทยนี่ ความสงบร่มเย็นก็จะเกิดขึ้น หรืออีกอย่างหนึ่งถ้าพูดง่ายๆเข้าใจง่ายๆคือไทยช่วยไทย เราจะไปคิดว่าไม่ใช่กิจของสงฆ์ นะก็เรากินข้าวชาวบ้านเขาอยู่นี่ มีชีวิตอยู่ได้ทุกวันนี้ก็เพราะข้าวชาวบ้าน นะเมื่อเราได้รับการอนุเคราะห์แล้ว เราก็ต้องช่วยกลับคืนแม่ชาวบ้านซึ่งอาจารย์พูดอยู่หลายครั้งหลายหนว่า ถ้าเรานี่ต้องเปลี่ยนปรับ วิสัยทัศน์ จริงอยู่ดอกที่พระองค์มอบ หลักธรรมไว้ให้ว่า ช่วยตัวเองให้ได้ก่อนแล้วก็ช่วยผู้อื่น อันนั้นคือหลักการ นะ อีกหลักการหนึ่งพระองค์ก็ได้กล่าวไว้แล้วประโยชน์ตน หมายความว่าเราช่วยตัวเราเองได้แล้ว เราก็ไปช่วยผู้อื่น ประโยชน์ตนประโยชน์ท่านนี่ เห็นไหม หลักการอันนั้นแต่ที่นี้พระบางองค์บางท่านหรือญาติโยมบางคนบางท่านไม่เข้าใจ ตีหวดกวดเพียง พระอยู่หรูพระ กินหรูอยู่สบาย อันนั้นมันก็ถูกส่วนหนึ่ง แต่มันไม่ใช่ทั้งหมดนะ เหมือนกับเรานี่แหละมีคนดีคนจน เห็นไหม เราอย่าไปเหมาเข่งอย่างนั้น พระที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบก็มีอยู่ นะ เราอย่าไปเหมาเข่งถึงเขาพูดในโลกโซเชียลเราก็อย่าไปเชื่อ นะแม้แต่ลูกเราเฉยๆ ก็ไม่ได้เหมือนเสมอเหมือนกันหมด แต่ที่นี้พวกพูดโลกโซเชียลอย่างนั้นมานะ มันความเห็นของเขา นะแต่ความเห็นของเราก็มีอยู่ เราเคยเห็นของจริงนี่หลวงปู่ครูบาอาจารย์ พระเจ้าพระสงฆ์ เราก็มีอยู่อย่างวันนี้ที่เรามานี่เราทำแล้วเกิดความสบายใจเกิดปิติเกิดปราโมทย์ บุญก็ได้ไส้ก็เต็ม เห็นไหมเนี่ยมันสมประกอบกัน ถ้าเราเข้าใจอย่างนี้แล้วแสดงว่าเราอัปเดต นะเราพัฒนา ไม่ใช่มัวเมาเกาก้น อย่างเราไปเห็นพระเดินเลี่ยรายเวียนเทียนอยู่ในตลาดตะลียกน้ำเดินในตามทางยกน้ำเพอเวอร์อยู่อย่างนั้น เราก็ไม่สนใจ เราจะไปให้การสนับสนุนเห็นไหม บางคนลงในโลกโซเชียลบอกกันบอกว่านี่พระโดน ใน ธุดงค์ตาม ถนนหนทางแล้วก็ยกขวดน้ำแล้วก็รับท่านขึ้นมาแล้ว เวลาลงก็ขู่เอาเงินด้วย จับเอาโทรศัพท์เจ้าของรถหนีไปพร้อมคุณอ่ะเห็นบอก บางคนก็ ผมเหลืองหัวโล้นออกมาบิณฑบาต พอได้ข้าวมาก็ขี่มอเตอร์ไซค์หายแวบเข้าไปในป่า อันนั้นเราก็จะไปให้การสนับสนุนแบบนั้น เราต้องมีปัญญา ถ้าเราไม่พิจารณาแล้วเนี่ย มันก็จะเป็น เหยื่อของเขาแล้วก็มาตำหนิตีเตียนว่าศาสนาแย่แล้ว บุคคลแย่แล้วอย่างนั้น เรานั่นแหละ ญาติโยมนั่นแหละไม่มีปัญญา เพราะเราไม่ได้ผ่านการพิจารณาเลยกลับไปเป็นเครื่องมือเขา สนับสนุนคนชั่ว นะพระชั่ว ให้มีกำลังมากขึ้นเห็นไหมล่ะ ฉะนั้นเราต้องดู พระพุทธองค์ท่านจึงบอกสอนให้ดู ดูแล้วดูอีกดูแล้วดูอีก อย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นในปีนี้โดยการดำริ ของท่านอาจารย์ไพบูลย์ เจ้าวาดวัดป่าอุดมสิทธิกุลนั้น เราอย่าถือว่าเป็นการให้ นะแท้ที่จริงนั้น ท่านอาจารย์ไพบูลย์ท่านเปิดสะพานให้เรา เหมือนกับมีสะพานไม้แผ่นหนึ่งนี่ให้เราเดินไปนะสะพานบุญความหมายนะ แต่เราจะไปคิดเอาบุญคุณกับพระเจ้าพระสงฆ์ มันเป็นบุญของโยม เป็นบุญตั้งแต่คิดเมื่อคืนนี้หนึ่ง พอวัดป่าอุดมสิทธิกุลเขามีงานนะ พอมันสว่างแล้วเราก็มาตั้งแต่ตี 3 ตี 4บางคนน่ะเห็นไหม จิตมันฟูตั้งแต่โน่น ท่านใช้คำว่าเป็นภาษาว่าดำริชอบ นะเห็นไหม ไม่ใช่ว่าเอาของมาให้มึงถูกหวยรวยเบอร์มาถวายพระคุณเจ้าแล้วต้อง กลับไปต้องอยู่ดีกินดีถูกหวยรวยเบอร์มีโชคมีลาภ อันนั้นมันมโน เราคิดเอาเองนะมันมโนน่ะ แต่ตัวทำตัวบุญจริงๆมันคือภูมิใจอย่างโยมนั่งอยู่นี่แหละจิตใจมันก็ฟูเห็นไหมล่ะ แต่ของน้อยของมากก็มันไม่เป็นปัญหากับเรา แล้วเราก็เชื่อมั่นว่าครูบาอาจารย์ท่านจะต้องไปทำต่อให้เรา เราทำกับอาจารย์ไพบูลย์หนึ่งครั้งอาจารย์ไพบูลย์ไปต่อให้เราอีก ตามวัดป่า ที่อยู่ในถิ่นทุรกันดารใช่ไหมเข้ากับเราได้สองชั้นนะ ถ้าเราคิดเป็น ถ้าเราไม่คิดเราคิดไม่เป็นก็โอ้คนมาน้อยของได้น้อย เงินได้น้อย ถ้าเราคิดไม่เป็น เพราะเราไปเอาของไปเอาคนมาก ถ้าเราคิดเป็นจิตใจเราฟูนั่น เกิดปิติปราโมทย์เวลาเรากลับไปบ้านเราภาวนามันก็ดี ฉะนั้น ในขั้นตอนของบุญกุศลนี่มันเป็นขั้นเป็นตอน ทาน เมื่อทำทานเสร็จแล้วก็มีศีล มีศีลเสร็จแล้วก็กลับไปภาวนาพุทโธในบ้านก่อนนอนตื่นนอน เกิดปัญญาขึ้นมา เห็นว่า อย่างเราไปงานศพเพื่อนเราพี่เราญาติเรา แล้วก็คิดถึงตัวเราว่าเราก็จะตายเหมือนกัน เราหวั่นไหวไหมตรงนั้น เราตกใจไหม อย่างนี้เรียกว่าปัญญา แล้วใจของเราก็ ไม่วิตกกังวล บอกตัวเราเองว่าเนี่ยณเวลานี้เรามีชีวิตอยู่ตอนนี้เรายังมีโอกาสทำได้ ทำเพิ่มเติมขึ้นไป เพื่อไปถึงเวลาตายน่ะ ใจเราจะไม่หวั่นไหว นั่นอันนั้นแหละคือประโยชน์สูงสุด ที่พระองค์ต้องการให้เรารู้ ให้เราตื่นขึ้นมาว่าชีวิตที่เหลือของเราที่อยู่นั่งกันอยู่ตรงนี้นี่ นะยังไม่ถึงเวลาเรายังไม่ถึงคิวเราว่างั้นเถอะเหมือนกับเราไปเข้าคิวขึ้นรถไฟฟ้านี่ อยู่ในไลน์น่ะ คนนั้นก็คือถึงเวลาเขาก็ขึ้นรถไฟคนนี้ก็คือขึ้นรถไฟไป มันก็เหมือนกับความตายล่ะ ยังไม่ถึงเรา เนี่ยถ้าเรารู้อย่างนี้เรียกว่าเราตื่น แล้วบุญน้อยบุญมากเราก็ทำไป โอกาส มาวัดไม่ได้ ทำบุญหน้าบ้านตัวเองใส่ทำบุญตักบาตร รักษาศีลตัวเองก็คือการที่เรามีศีลในบ้านของเราเราก็บอกว่าเราไม่ได้ผิดศีลอะไรเลย ส่วนศีลที่ไปขอเวลามณีเหมือนเมื่อกี้นี้เนี่ย มันเป็นศีลพิธีกรรม แต่ศีลที่มันเป็นศีลปฏิบัตินั่นก็คือ เข้าไปในห้องพระตัวเองนะวัดบ้านเราก็มีห้องพระแล้วเราก็บอกว่าข้าจะปฏิบัติ จากเวลานี้จะปฏิบัติภาวนา ตั้งขึ้นมาว่าไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่พูดผิดมิจฉาจารโกหกมุสาวาท ดื่มสุราไม่ไหลแล้วก็นั่งต่อไปพุทโธพุทโธพุทโธ ก็ย่อมได้ เห็นไหม ฉะนั้น ศีลจึงไม่ไปใช่สิ่งที่เราจะไปขอ มันมีอยู่แล้ว อย่างเราเห็นได้ง่ายๆก็คือตัวเรานี่แหละรูปธรรมนี่ หนึ่งหัวสองแขนสองขา ห้าไหมนั่นห้า ตัวเรานี่ห้าแล้วนี่ ก็เอานามธรรมที่เป็นศีลนี่และติดงดเว้น ขณะนี้นั่งไม่ได้ฆ่าสัตว์มดตัวแดงแมงตัวน้อยไม่ได้บี้ไม่ได้บีบ มันเป็นศีลแล้วนะ ไม่ได้ลักทรัพย์ไม่ได้ไปห้างไม่ได้ไปจกของเขามาใส่กระเป๋าตัวเราเอง ฮะ มันก็เป็นแล้วนี่สองแล้ว สามไม่ได้แย่งลูกแย่งผัวตัวเมียใครทั้งนั้นทั้งนี้นั่งอยู่ในห้องพระนี่ นั่นมันก็ได้สามแล้ว สี่ไม่ได้โกหกไม่ได้ไปพูดกับใครนี่ไม่ได้ไปค้าไปขายอะไรเลยไม่ได้โกหกพกลมเนี่ยก็ได้สี่แล้วห้าเหล้าก็ไม่ได้กินไวน์ก็ไม่ได้ดื่มเบียร์ก็ไม่ได้ดื่มเนี่ย มันก็เป็นแล้วในตอนนี้นี่ แล้วก็นั่งพุทโธต่อไปสิทีนี้ นั่น มัน เฉพาะเจาะจงเรา เห็นไหมก็ตัวเรานั่นแหละ ก็เอาใจของเราเอาความคิดของเรา มาใส่ในขณะนั้นเรียกว่าศีลปัจจุบัน นี่สามารถทำได้ ตลอดถึงพวกที่อยู่ชาวต่างประเทศก็สามารถทำได้อย่างนี้นะ แต่ถ้าเราไปติดยึดอยู่ว่าต้องวิ่งไปวัดไปขอวัด ไปขอกับพระเจ้าพระสงฆ์เวรมณีเวรมณีอันนั้นมันศีลพิธีกรรม ถ้าเราพูดจริงๆแล้วนะพุทธองค์ต้องการให้ซึมลึกเข้าไปถึงตัวเรานะ ถ้าเราเข้าใจอย่างนั้นแล้วเราก็สามารถทำได้ถ้ามันขาดล่ะอาจารย์ ถ้ามันไม่ครบล่ะเอาไม่ครบก็ตั้งใหม่ดิ จะไปยากอะไร นะต่อหน้าพุทธรูป ในห้องพระเรานะตั้งใหม่ ธรรมชาติธรรมดาเสื้อผ้าที่เราใส่ไปมันก็สกปรก นะการปฏิบัติของเราก็เหมือนกันเพราะเราเป็นขนาดฆราวาสญาติโยม เราไม่ใช่พระนี่ นะเรามีครอบครัวผัวเมียต้องหาอยู่หากินใส่ปากใส่ท้อง มันขาดไปบ้างมันเศร้าหมองไปบ้างก็เอาไปซัก จะไปยากอะไร นี่ถ้าเรามีปัญญาเห็นไหม แล้วเราก็ไม่ยึดติด ครูบาอาจารย์องค์นั้นเป็นอย่างนั้นครูบาอาจารย์องค์นี้เป็นนี้วัดนั้นแย่แล้ววัดไร่ขิง แย่แล้ว อันนั้นมันเรื่องของพระแยกออกมาเราล่ะ นะ เราดีขนาดไหนบางคนเป็นโยม ไปตำหนิตีเตียนพระเจ้าพระสงฆ์หัวมึงอะดีเท่าไหร่แล้ว ถ้ามึงอยากได้แบบพระอรหันต์มึงไปบวชเอาซะ นะ มึงไปบวชเอาซะมึงอยากทำยังไงมึงก็ทำไปเลย มึงอยากได้ยังไงมึงทำเลยโลด นั่น ฉะนั้นมันก็เลยเป็นลักษณะแบบขวาน นะ สันดานของพวกแบบนั้นนะเป็นสันดานขวาน ขวานมันเป็นยังไงมันถากแต่คนอื่น มันถากด้ามมันไม่ได้หรอก นั่นมันเป็นโรคจิตนั่นน่ะ คนที่คิดแบบนั้นน่ะ เป็นโรคจิตนั่นน่ะ มันจะแก้แต่คนอื่นน่ะ หนักๆเข้าไปที่ไหนก็ไม่ใช่ ไม่ถูกจริตนิสัย มึงก็สร้างวัดของมึงเองแล้วมึงก็บวชเอาเองล่ะทั้งครอบครัวผัวเมียนั่น นิสัยสันดานนั้นสร้างขึ้นมามันเหมือนกับหมาคาบบั้งขลามนี่ เห็นบ่หมาบ้าคาบบั้งขลามมันขวางลังงังอยู่ท่าน พระก็เหมือนกันแหละไปที่ไหนก็จะไปแก้ไขไม่ถูกใจ มึงก็ไปสร้างวัดเอาเองล่ะ มึงอยากทำยังไงมึงอยากเข่งก็เข่งล่ะ มึงอยากหย่อนมึงก็หย่อนมึงอยากยานยังไงก็เรื่องของมึงอ่ะ ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วเราจะรู้สึกว่า เราอ่ะ เป็นเรา นะ อย่าไปตำหนิตีเตียนคนอื่นหัวมึงอะดีสำใดแล้ว นะ ด่ามัน ด่าตัวเองนี่แหละอย่าไปด่าคนอื่น แต่ไปด่าคนอื่นเดี๋ยวเขา ก็ปั้นฟาดปากเลย ลากปืนออกมายิงหัวกระบาลเลย ด่าตัวเองนี่แหละ นะ อย่าไปคิดว่ามันดี ถ้าเป็นอย่างนั้นเรียกว่าเป็นการปฏิบัติ ถากถางตัวเราเองนี่แหละ นะอย่างมาคราวนี้ดีขึ้นไหม ปีที่แล้วเป็นยังไงอย่างญาติโยมมาเห็นวัดวาศาสนานี่ดีขึ้น นะ จิตใจเราก็สูงขึ้น เราไปเห็นเพื่อนเราตายเราก็ไม่หวั่นไหวแสดงว่าเราดีขึ้น นั่นแสดงว่ามันอัปเดต พัฒนา ถ้าเรา เข้าใจอย่างนี้แล้ว ทำบุญก็ถูกบุญ นะ ทำบุญก็ถูกบุญ แต่ทำบุญแล้วไม่ถูกบุญก็คือมีความอยากมากเกินไป ลงทุน5 บาท10 บาท ก็อยากได้เป็นร้อยล้านพันล้านมันบ้าความคิดแล้วจะเป็นอย่างนั้น อย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นมาที่วัดป่าอุดมสิทธิกุลนี่ จะไม่มีการ ออมชอม นะ ไม่อวยใคร พูดตรงไปตรงมา รับได้ก็รับรับไม่ได้ก็ไม่ต้องรับ นะ แต่ถ้าเราเห็นแล้วแบบนี้มันฟังแล้วมันสะใจ แสดงว่ามันถูกกิเลสแล้วนะ แล้วเราก็ไปลงมือทำ อย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นก่อนที่เราจะแยกย้าย จากการที่เราได้มากระทำบำเพ็ญ บุญกุศลเก็บคะแนนของใครของมัน นั่งด้วยกันนี่ทำให้กันไม่ได้หรอก นะ ก่อนจะแยกย้ายกัน กับ อาจารย์ในฐานะที่เป็นประธาน ดำริโครงการนี้ ก็ ขออำนวยอวยพรให้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายนั้น จงมีสัมมาทิฏฐิ นะชีวิตก็จะดำเนินเดินทางไปใน ทางที่ชอบประกอบด้วยธรรม